การนำความรู้เพื่อนำมาส่งเสริมและขยายผลสู่ชุมชนในตำบลคลองนิยมยาตรานะคะ ก็คือขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องทำด้วยจิตอาสานะคะคำว่าจิตอาสาก็คือทำด้วยตัวของเราเองก่อนนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยยังไม่มีคำว่าจิตอาสาในตัวเราแล้ว การที่เราจะไปบอกให้ผู้อื่นเนี่ยมีจิตอาสาก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างจิตอาสาเนี่ยจะต้องทำจากตัวเราก่อนนะคะ โดยหนึ่งเราจะต้อง เอ่อ รู้ถึงปัญหานะคะว่า ในชุมชนเราเนี่ยมีอย่างไรนะคะ แล้วเราก็ช่วยเหลือเขานะคะ ก็คือ ให้เขาเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีการเสียสละเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมนะคะ อันที่สองก็คือ เราจะต้องรู้ปัญหาในเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ทำอย่างไรที่จะช่วยให้ สิ่งแวดล้อมในตำบลของเราในชุมชนของเราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ อันที่สามก็คือปัญหาซึ่งจะเป็นผลกระทบนะคะต่อ พวกเรา เพราะฉะนั้นเราก็จึงได้ สร้าง การคัดแยกขยะขึ้นนะคะในหมู่บ้านของเรา โดยมีการคัดแยกขยะเปียก แล้วก็ขยะ เป็นประเภทนะคะตามที่ เราได้แนะนำไว้ตามจุดๆในหมู่บ้านของเรา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่สร้างจิตอาสาเนี่ยเราต้องต้องสร้างทุกช่วงวัยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเด็กวัยเล็กก็เริ่มได้แล้วนะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปเริ่มตอนที่เป็นผู้ใหญ่โตแล้วเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะคะเอ่อทางหมู่บ้านของเราทางตำบลของเราเนี่ยก็เริ่มที่จะสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นเยาว์นะคะขึ้น โดยเรามีการอบรมแล้วก็ให้พวกเขาเนี่ยมีกิจกรรมในทุกวันเสาร์นะคะ
เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมทำความสะอาด บริเวณรั้วโรงเรียน เราได้พาคนในหมู่บ้านนะคะ ไปฝาด เก็บใบไม้ แล้วก็ ดินที่ไหลมาที่ถนนใช่ไหมตอนนั้นเราจะมีฝนตกแล้วดินก็จะไหลลงมาแล้วได้โกยดิน ดินตรงนั้นเราก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยใต้ต้นไม้แล้วเราก็เก็บฝาด บริเวณ ตามอาคารแล้วก็เก็บขยะรอบๆบริเวณโรงเรียน ส่วนเรื่อง กิจ กิจกรรมทางอาหารของโรงเรียน เราได้ส่งเสริมให้ทางโรงเรียนปลูกผักในโรงเรียน อ่า แล้วก็เมื่อผักเจริญเติบโตแล้ว เราก็เอาไปทำอาหารกลางวันของเด็กๆ อ่า โดยที่เด็กๆเนี่ยเขาก็จะได้ร่วมกิจกรรมของเราไปด้วยนะคะ ผักของเราก็ปลอดสาร เราจะไม่มีการใส่สารใดๆทั้งสิ้น แล้วเด็กก็ได้ทำกิจกรรมตามหลักวิชาเรียนด้วย อ่า คือสองต่อ คือทำกิจกรรมของเราด้วย จิต อาสา ผู้นำของเราเนี่ยก่อตั้งมานานแล้ว เราทำงานสอดคล้องเป็นทีมค่ะ แล้วเราก็ได้ทำโครงการถนนกินได้ อ่า ตามถนนในหมู่บ้านของเรา เรามีการ อ่า ปล่อยปลาที่วัดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ภายในหมู่สามของเราเนี่ยนะคะ เราก็ช่วยดูแลป้องกันเกี่ยวกับด้านของยาเสพติด ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยอะค่ะ พวกเราก็ช่วยกัน แล้วพวกเราเนี่ยก็เอาหลักปรัชญาพอเพียงของในหลวงท่านนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเอามาช่วยดูแลในการสอดส่อง ในการที่เกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายอะค่ะ
ทุกโครงการที่นำเสนอมา คือพวกเรา ทำตามพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า และได้มายกฐานะระดับสืบสานต่อยอดของตำบลนิยมยาตรา ให้มีการต่อยอดการทำมาหากินขึ้น ตำบลนิยมยาตราของเราก็เป็นอีกหนึ่งตำบลที่ได้มีการ สืบสานต่อยอดของรัชกาลที่เก้า มาทำเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเรา ให้ครอบครัวเราดีขึ้นให้ หมู่บ้านเราได้ดีขึ้น